ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ อีกมื้อหนึ่งนะครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นมาห่างหมายใหม่ครับ นะครับ ป่าหญ้าติดป่าอ้อยครับ หมายใหม่ครับ หมายนี้บ่เคยมีผู้ใดมาใส่ได้ครับ มื้อนี้มาสองคนครับ นี่ครับ อันนี้อีกคนหนึ่งครับ พ่อใหญ่น้อยครับ เนี่ยคนพามาใส่ครับ เพิ่นมาตัดไม้ แล้วเพิ่นเห็นหมายไว้ เพิ่นว่าหนูหลายว่าซั่น ลองเบิ่งดูครับว่ามันสิมีหนูติดกับผมบ่มื้อนี้ แล้วอยู่หมายนี้นี่หกหลังครับเนี่ยครับ มีหนูติดบ่ หลังแรก บ่ติดดอกครับ บ่มีหนูดอก บ่ลั่น หลังที่สองครับ หลังที่สองนี่ก็บ่ลั่นครับ แต่ว่ามีขวยหนูอยู่นะครับ แต่เนี่ย ขวยหนู ฮอยขวยใหม่อยู่นะครับ แต่บ่ยอมกินเหยื่อ ต่อไปหลังที่สามครับ หลังที่สามนี่ก็บ่ถืกครับ หลังที่สี่ นี่ก็บ่ถืกครับ บ่มีหนู แต่ว่าเพิ่นบอกมาใส่ ก็สิมาใส่นำเพิ่นครับ หมายนี้บ่เคยมีคนมาใส่จักคนเลย ลองมาใส่นำเพิ่นครับ เทื่อถืก ต่อไปหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้านี่ก็ <coughs> บ่ถืกครับ หลังที่ห้า ต่อไปหลังที่หก หลังสุดท้ายของหมายนี้ครับ นี่ก็บ่ถืกบ่ลั่นครับ เป็นไดพ่อใหญ่น้อยหมานบ่ หมานบ่ <laughs> บ่ หกหลังบ่ถือครับ รุ่นหลังต่อไปครับ หลังที่7ครับกลับมารุ่นต่อหลังต่อไปครับ หลังที่7ครับ หลังที่7นี่ก็บ่ถือครับโอ้ย มิดจัดเลย เพิ่นมาตัดไม้ครับเพิ่นบอกมาใส่เบิ่ง ว่าห้อยหนูหลายๆว่าซั่นครับมื้อนี้ก็เลยมาใส่นำเพิ่นบอกกันแล้วครับ มิดจัดเลย7หลังแล้วครับ หลังที่7ขออนุญาต วางกล่องแป๊บนึงด้วยครับ หลุดต่อครับหลังที่8หลังที่8นี่ก็บ่ถือครับ ก็สิเป็นเพิ่นว่าอาจสิเป็นห้อยหนู อาจสิเป็นห้อยเก่าก็ได้ครับ เพราะว่าหนูมันบ่มีมากินห้อยกินเลย ห้อยเก่าเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็สิ น่าสิย้ายเข้า ป่าอ้อยป่านะครับเทิงนะครับเบิ่งทรง หนูบ่กินเหยื่อเลยครับ มาครับลุ้นต่อ หลังต่อไปครับ หลังต่อไป อันนี้ก็บ่ลั่นครับอันนี้ครับ บ่มีฮอยหนูกินเลยครับ อ้าวหลังนี้ก็ ลั่นครับหลังนี้ครับ ลั่น โอ้ ลั่นครับ ถือครับถือ ถืกอยู่ครับ แต่ว่าเป็นถืกหนูน้อยครับ ตัวน้อย เอาไปเลี้ยงบ่ ถืกหนูน้อยครับ ถืกตีนมัน โอ้ ตีนขาดซะเนาะ เดี๋ยวครับ แป๊บนึงครับ ถืกหนูน้อยครับ นะครับ ถืกหนูน้อย อ๋อ หลุดซ้ำ ไปเลยครับ หลุดแล้ว <laughs> หนูน้อยโพดครับ ลูกมัน เอาไปเลี้ยงสิได้อยู่ครับ ลูกหนูพุกนะ ไปไหนแล้วบุ <laughs> หนูน้อยครับ ครับ มาลุ้นต่อ หลังต่อไปครับ หลังนี้บ่ถืกครับ หลังนี้ครับ มื้อนี้หนีบขามันครับ เลยบ่ตาย <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ปล่อยไปให้แพร่พันธุ์ครับ ลุ้นไปหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็บ่ถืก อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้เด้ ถืกบ่ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ หลังนี้ก็ได้ ก็สิมีถืกหนูน้อยตัวเดียวนี่ละมั้งครับมื้อนี้ <laughs> บ่ค่อยหมานเลย ครับ มาลุ้นต่อเรื่อยๆ ครับ มันก็บ่แน่ครับ โอ้ หลังนี้เหี่ยหล่อนเลยครับ บ่มีหนูกิน นี่หนูครับกินครับแต่ว่าเงียหล่อนบ่ถึงหนูครับ บ่ลั่นบ่ นะครับลุ้นต่อ โอ้หลังนี้ มีแต่มดกินเงี้ยครับหลังนี้ แต่ว่าฮอยขี้หนูใหญ่อยู่เด้ออยู่นี่ก็ได้ครับ ลุ้นต่อเรื่อยๆครับ ว่าจิหมานบ่มื้อนะครับ หลังนี้ก็บ่ถือ บ่ถือ หลังต่อไป หลังต่อไปของคูนี่ก็จะเป็น หลังนี้ครับถือกอยู่ครับโอ้ถือกอยู่ครับลั่นอยู่ แต่ว่าโอ้ยหนูน้อยครับ นะครับคูนี่สิมีแต่หนูน้อย หนูน้อยครับ นะครับ หนูน้อย ก็สิเอาไปล่ะครับ หนูน้อยส่ำนี้ก็โอ้ ส่ำนี้นี่ประมาณเดือนเดียวนะครับหนูส่ำนี้ถือกอยู่ มาครับรุ่นหลังต่อไป อ้อหลังนี้ก็ถือกครับ หลังนี้ก็ลั่นครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นหนูน้อยคือเก่าครับ เนี่ยครับ ท่อกันเลย นะครับ นี่ก็จะถือกหนูน้อยคือกันครับ โอ้คู่นี่ถือกหนูน้อย3ตัวครับตัวนึงปล่อยไปแล้วหลุดว่าจะเอาไปเลี้ยง นะครับ ครับหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็ บ่ถือดอกครับแต่ว่าเงี้ยหล่อน มีฮอยขี้หนูน้อยอยู่กินอยู่นะครับ ขี้หนูน้อยนะครับ ขี้หนูน้อย แต่ว่าบ่ลั่น บ่ลั่นก็ดีกันนะครับปล่อยไปซะ <laughs> ไปแพร่พันธุ์ครับมันตัวน้อยอยู่ ครับมาลุ้นต่อ ลุ้นต่ออีกหลังหนึ่งครับ ของหมายนี่ครับ หมายนี่ นี่ก็บ่ลั่นครับ หมดแล้ว หมดแล้วครับ ของคู่นี้ประมาณ 20 หลังครับ คู่นะครับ 20 หลังก็สิถืกหนูสามตัวครับ ตัวหนึ่งก็หลุดไปแล้วล่ะครับ เป็นหนูน้อยครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งก็หลุดไปแล้วล่ะ ครับ หมายนี่ก็แค่เท่านี้ก็ได้ครับ เราไปลุ้นกันหมายหน้าครับ หมายต่อไปครับ ลุ้นกันหมายหน้าหมายต่อไปครับ ก็หมายนี่ก็จบคลิปเท่านี้ก็เด้อครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามครับ ขออภัยคนที่บ่มักหางหนูนะครับ ครับ ขอบคุณครับ